นะลูกนะเตือนด้วยนะ หมายเซลฟี่ก็ไม่ได้เอามา นั่งตรงนี้จะเต็มตูดเนี่ยนั่นนั่น
ติดเหรอ
ติดอ่ะ ติดติดอีกแล้ววะติดกองอีกแล้ววะ ใช้เทคนิคเอาหน่อยแล้วก็ใช้มือกระตุกกระตุกเอา อ่า
มีฝีมือเปล่า
มาแล้ว คิดถึงป๋าเสน่ห์ ป๋าเหลืองเนี่ยเดี๋ยวก็แกก็อุ้ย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 แล้ว เฮ้ย แกดูคลิปได้อยู่มั้ง
ดูได้อยู่ครับ
เออเดี๋ยวให้ ไปเปิดให้ดูคิดถึงบรรยากาศเก่าๆ
แกก็นั่งแกก็นั่งดูอยู่บ้านเลย
<laughs> ทีมงานนัทครับเฮียชิดครับมาอีกแล้ว นะครับ ปกติจะเป็น ป๋าเสน่ห์ของเรานะครับเป็นผู้นำ ป๋าไม่มาลูกชายมา <laughs> คิดถึงนะครับป๋าคิดถึงนะครับอ่าดูคลิปทางบ้านเอา นะครับอยู่บ้าน นี่ป๋าพักผ่อน นะครับคิดถึงนะครับป้าอีท เหมือนเดิมครับบรรยากาศเดิมๆนะครับตกปลากับข้าวช่วงนี้ไม่ได้ไปไกลครับ อุ้ยอุ้ยลูกขังให้พ่อหน่อยเด้อ ปลาแดงปลาแดง อุ้ยเสียว อุ้ยนะ <laughs> ไม่มั่นใจนะนะขังให้ด้วยเอาไปล่อปลาใหญ่
แม่นแม่นแม่น
เออไม่กลัวมันเลยถังไงมันเลยโยนอย่างนั้นนะ ของดีอ่ะ เอาไปล่อปลาใหญ่อ่ะ ชิดเราครับ ข้างหลังขยับเอานะถ้ามันติดต่อก็ขยับเอานะหาเหลี่ยมเอานะ อาคมตื่นยังไม่รู้ไงตุรกีนั่นน่ะ ปกติ เปิดไลฟ์ปุ๊บแกจะกระโดดมาก่อนเลยนะคม เหงา หลุดแล้วลูกอ่ะ ครับบรรยากาศสัญญาณชัดเจนไหมเนาะครับ วันนี้ไลฟ์แต่เช้าหน่อยนะครับไม่ใช่หรอกเดี๋ยวอีกหน่อยเดี๋ยวมันจะ กลัวลมมันจะแรงนะครับมาดูสดๆนู่นข้างหลังเอาแล้วข้างหลังไปไม่ถึงครับ ค่อยๆโยกนะข้างหลังนะ
จีมาแล้ว
ฮะ กี้เหรอตัวใหญ่เหรอไหวเอาเอาสวิงตักเอาเด้อถ้าตัวใหญ่เอาสวิงตักอย่ายกนะเดี๋ยวไอ้ไซบิกิหลุดเอาสวิงให้นะเขาได้ลูก เสียบไว้ก่อนเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อนอย่าเพิ่งยกนะ เดี๋ยวเบ็ดลาเอาสวิงตักเอา ถ้าตัวใหญ่อะ ตัวใหญ่เว้ย เออกันพลาดอ่ะโอเคแจ๋ว ขังเป็นไว้เลย จิ้มวาซาบิ ทอดกรอบๆสดน้ำนะเฮียเนาะ
ปลาอะไรเนี่ย
<laughs> ฮะสร้อยนกเขา
ได้แล้วเหรอ
อ่าได้แล้ว บอกเขาปลดดีๆนะลูกนะ <laughs> ใช้ผ้าจับนะไอ้สร้อยปากไอ้แก้มมันคมนะสะบัดพั่วเลือดเลยนะ ขังเป็นไว้เลย สร้อยมาแล้วครับ ไม่มันตรงแก้มนะครับแก้มไอ้สร้อยนกเขาอ่ะปลาถ้าเป็นปลาตัวใหญ่ต้องระวังอ่ะมันมันมันทำเหมือนไม่ดิ้นนะพอเราจะไปจับปุ๊บปลดเบ็ดปั๊บแมงสะบัดเลยได้เลือดเลยเหมือน คมมีดเลยอ่ะ ตรงแก้มมันอ่ะผมโดนเปิดเลยอ่ะนิ้วอ่ะเข็ดเท่าทุกวันเนี่ย ใครไม่โดนไม่รู้หรอก เหมือนมีสังคมบาดอ่ะโคตรปวดเลย เอามาเลยครับเอามาเลยเอามาใส่นี่เลยมาใส่ห้องเลยใส่เอ้ยไม่ใช่ใส่ถังน้ำเวียนน้ำเวียนน้ำเวียน เอาละครับนานัทเอาแล้ว ปลากับข้าวปลากับข้าว การแม่เขาเอามาใส่ถังน้ำเวียนอ่ะ จับตายเลยเหรอตัวมันใหญ่เลี้ยงสดไว้ก่อนนี่ อืม มาแล้วมาแล้ว ถ้ามากลางคืนน่ะเวลาเราตกอ่ะส่วนมากไม่ไม่อยากจะรับแล้วกลางคืนในช่วงหน้าเนี้ยอันตราย มันชอบมาลมกลางคืนน่ะ ลมอย่างเดียวไม่เท่าไหร่เด้ มีน้ำมาด้วยน่ะ อุ้ย ทักทายกันสักสิบนาทีครับ ยี่สิบนาทีครับนะ เดี๋ยวมีคนเข้ามาชมก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิด ไลฟ์ให้ชมไปเรื่อยๆให้ดูเชิดเรา เฮียผมเปิดกล้องไลฟ์สดแล้วไม่อยากเอาขึ้นนะมันเป็นอย่างนี้นะกลัวจริงๆเลยนะ ปลาเนี่ยกลัวจริงๆเลยกลัวออกสื่อจริงๆเลย
เดี๋ยวเราจะโดน
<laughs> หมายแรกก็โดนปลาเก๋าเลยก่อนใครกับเพื่อนเลยอ่ะ มาเปิดกล้องแค่นั้นแหละ เหมือนเดิม ครับชมบรรยากาศนะครับ นี่ครับทะเลครับ ทะเลช่องแสมสารนะครับ อากาศตอนนี้ครับ ตอนเช้า เท่านี้ก็ถือว่าโอเคครับ ตกได้นะครับ กำลังดีครับ คลื่นไม่ใหญ่นะครับ ออกได้นะครับ ครับ ก็ไม่ห่างฝั่งเท่าไหร่ครับ แต่มีปลาครับ เนาะ นี่ครับ หมายใกล้ๆบ้านนะครับ อืม ไปไหนลูก ข้างหลังอ่ะ ดูนะเขาอ่ะ ติดบ่อย กำกับหน่อย ลูกชายครับ ป๋าไม่ พาป๋าเสน่ห์มาด้วย
ลงเรือไม่ไหว
<laughs> อุ้ม นอนนอนยิ้มดูคลิปยิ้มอยู่บ้านเนี่ยแซวแกบ่อยๆเดี๋ยวอดไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวลุกขึ้นเดินวิ่งอะไรเนี่ย <laughs> ช่องทะเลช่องแสมสารครับ อำเภอสัตหีบครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นสนามบินอุตภเปาครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมาบตาพุดระยองครับ บรรยากาศ ออกได้ครับสบายๆ นะครับเพราะเราช่วงนี้หน้านี้ก็ ส่วนมากก็ไม่ออกไปไกลครับ ข้างนอกลมมันจะแรงข้างในตกได้มีปลาครับ เป็นปลาเหลือง นะครับปลารวมๆครับเป็นปลากองปลาซากเรือหมายซากเรือใส่เหยื่อครับอ่ะ ตกปลากับข้าวขยันตกอย่างเดียวครับหวัดดีครับ หวัดดีครับเฮียหวัดดีครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันครับตุลา ผมอยู่ระยองครับครับผมอ๋อ โอ้ยมองตรงข้ามมาก็เห็นผมแล้ว <laughs> ครับผม
ก็ ตัวนี้ปล่อยกี่วานะหกเหรอ
ฮะ สี่พอลูกสี่
สี่เหรอ
อ่าสี่วาพอ เออ ปล่อยตรงซากนี่แหละมันโดนอยู่แล้วแหละเมื่อวานมันกัดเหลือแต่หัวน่ะโดนทั้งสองทีน่ะ ครบปีจองจองใหม่ครับผม ไงมาเล่นของใหญ่อะไรเงี้ยของใหญ่มันได้น้อยไงถ้าตกปลากับข้าวนี่ได้เยอะไง เดี๋ยวจัดให้ครับ อ่าเดี๋ยวจัดให้พิเศษพิเศษโปรพิเศษเลย ไม่เราไม่ต้องเน้นปลาใหญ่อ่ะเดี๋ยวมันก็ได้เองแบบวันนั้นแหละเท่าไหร่นะห้าสิบสามเหรอ ห้าสิบสามโลเหรอ หรือต้องเข้าไปดูในในภาพที่เก็บไว้ครับ ภาพที่เฮียนอนฝังลำอยู่อ่ะกับน้องการอ่ะ เดี๋ยวไปลง TikTok <laughs> เดี๋ยวคลิปเอาไปลงช่องแต่คิดพาทัวร์นะเฮีย นะครับ เดี๋ยวนึกว่าไม่เห็นคลิปช่องนี้นะไปลงช่องนู้นครับ นะฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับช่องแต่คิดพาทัวร์ครับอีกช่องทางหนึ่งนะครับ เจ๊บอกขอตัวเล็กขอตัวเล็ก <laughs> ตัวเล็กแถมตัวใหญ่ครับเฮีย เฮียออกมาบ้านมาพักหรือยังเนี่ยหรืออยู่ในไซต์งานอยู่ระวังนะระวัง ระวังบอสบอสเขาเห็นเด้อหัวหน้าก็ล่วงได้เด้อ <laughs> เป็นหัวหน้าสบายแต่งตัวหล่อเดินเท่ แจ๋ว เดี๋ยวรอตุลานู่นเลยครับ ปลายฝนต้นหนาว นะครับ ช่วงนู้นนะปลาดุแล้วครับ ฤดูตกปลา ช่วงนี้ก็ตกได้นะครับแต่ก็จะมีลมบ้างมีฝนบ้างแล้วแต่จังหวะใคร มาถูกจังหวะดีก็ดีไปถ้าจังหวะลมแรงก็ ยกเลิกไปครับ ออกได้แล้วก็ออก ถ้าเราออกไม่ได้เราก็ยกเลิกครับไม่ควรมาเสี่ยงนะครับ ทะเลตกปลาเมื่อไหร่ก็ได้ครับนะ ถ้ามันไม่ปลอดภัยก็ไม่ออกครับเน้นความปลอดภัยมากที่สุด ไม่ใช่ว่าเอ๊ะเห็นชุดนั้นไปได้ที่ผมไปไม่ให้ไปไม่ใช่นะครับถ้ามันปลอดภัยผมถึงจะพาออกนะครับ ถ้าไม่ปลอดภัยเราก็ไม่ออกครับปลาตกเมื่อไหร่ก็ได้ครับ รอจังหวะดีๆค่อยออก นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไปก็ไม่ได้ไปไกลครับ ตกแถวบ้านใกล้ๆนะครับเพื่อความปลอดภัย นะครับคือลมก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับ เนาะ ก็ถ้าออกได้ก็รับครับรับไว้ก่อนนะครับพอถึงกำหนดวันนะครับถ้าคลื่นลมดีแบบนี้เราก็ออกนะครับ อานัทนี่ก็จองเป็นเดือนแล้วครับ เสี่ยงเอาถ้าคือให้มาได้ออกได้ก็คือก็ให้มาถ้าออกไม่ได้ก็คือยกเลิกไปครับแล้วก็รอวันต่อไป นะครับจองมาเป็นเดือนแล้วครับ เบี่ยงหาเอา เรือเรือเรือลำแค่นี้ใช่ไหมไม่ซ้ายก็ขวาไม่ซ้ายเมื่อวานเมื่อวานผมตกฝั่งนี้ปาล์มกินฝั่งเนี้ยผมต้องเอาคันเบ็ดมาตกฝั่งนี้อ๋อคิดดูดิ เขาบอกว่าปลาลำเดียวกันนะตกยังไงก็กินอย่าไปเชื่อห่างกันแค่วาเดียวก็ไม่กิน ไม่ได้เหลี่ยมมัน เฮียเราสั่งลูกน้องไว้ป่ะเนี่ยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวก็ถึงเวลาเดี๋ยวเราโทรศัพท์ปิดโทรศัพท์ยัง
ไม่วันนี้ไม่มีงาน
นะ ไหนมาช่วงนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็กิ้งเดี๋ยวก็กิ้งเดี๋ยวจะกิ้งไม่แทบแทบจะไม่ตกปลาเลยอ่ะ <laughs> สั่งงานอย่างเดียว
อืม วันแรงขนาดนั้นเลย
ไม่นานๆนานๆเขาจะได้มาสักทีดิเฮ้ยขังเหยื่อไว้ครับขังเหยื่อไว้ เดี๋ยวเผื่อปลาสากไอ้ข้างเหลืองข้างเหลืองเอาขึ้นมาเลยนะ
ลากด้วยลากด้วยนี่ลากด้วยนี่นี่นี่ลากด้วย
เออ <laughs> เผื่อปลาสากมันเข้ามาทำเหยื่อปลาสากเดี๋ยวก็หลุดก่อน <laughs> คิดถึงป๋าเสน่ห์ป๋าเสน่ห์ไม่ได้มาครับ ลูกชายมาแทน ป้าอีทก็ไม่ได้มาปกติเนี่ยป้าอีทเขาจะชอบนะ ปลาเหลืองอะนะแม่คิดเนาะ โดนเหรอ ขึ้นปะน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขย่าเปิดหน้าลอกเปิดหน้าลอกอย่างนั้นเดี๋ยวขนาดครับ เปิดหน้าลอกเอาเอาเอา เอาเข้ามาแล้วก็มือเอื้อมจับกระตุกกระตุกดูคันมันอ่อน อย่างนั้นเดี๋ยวหัก เอื้อมเข้ามาแล้วก็ใช้มือจับสายเอ็นกระตุกเดี๋ยวมันก็หลุดไม่ ไม่เอาเข้ามาเอาปลายคันเข้ามาแล้วใช้มือจับ เอออย่าไปทำงั้นเดี๋ยวคันหัก ผมเสียงดังนะครับไม่ได้ดุนะครับบอกตามเหตุผลเดี๋ยวคันหัก ใช่ครับ แล้วดีนะครับดีด ดึงดึงตึงตึงแล้วก็ปล่อยปล่อยโล่งมาเลยอ่ะเขาเรียก ว่าดีด เดี๋ยวคันหัก นะครับถึงเราจะมั่นใจแค่ไหนเราต้องใช้ผ้าพันแล้วก็ดึงขาดก็ให้มันขาดไปเลยครับ มันคันหักแล้วมันไม่คุ้ม ถ้าปลาก็ไปอย่างหนึ่ง น่ะเห็นนะแค่นั้นแหละจบแล้วเดี๋ยวไปงัดงัดเดี๋ยวคันหัก หรือที่ร้านมีเยอะนะนั่น <laughs> ที่ร้าน <laughs> เออ นะครับ ใช้คันไม่ใช่ว่าคันงัดได้งัดอย่างเดียวไม่ใช่เราต้องรู้จัก ผ่อนหนักผ่อนเบาเดี๋ยวคันหักก็ไม่คุ้มกัน เออ ปลาอะไรปลาปลาทรายปะ
ปลาปลาเหลือง
เออเนี่ย
ปลาแดงปลาแดง
ทรายทรายขังไว้เลยครับเอาไว้ทำเหยื่อ ยังมีคันใหญ่ไหมเนี่ยปล่อยอ่ะปล่อยปล่อยสายลอยอ่ะ เดี๋ยวเผื่อหัวน้ำจังหวะหัวน้ำเนี่ยไม่แน่นะโดนกันเยอะนะป่าลบก็โดนอยู่นี่แหละสวอ่ะ ครับ นี่อยากจะมาอีกแล้วเนี่ยผมไม่ให้มา เดี๋ยวรอให้ลมเบาๆดีๆก่อน ป่าเข้ามาบ่อย ป่าลบแกมาบ่อยไง เดือนสามรอบมั้งน่ะ กว่าจะมาก็มา ให้พักก่อน ป่าเขาก็นั่งดูคลิปอยู่ที่ร้าน ต้นกล้วยไม้เขาแหละ บอกเขาด้วยลูกดึงอย่างเดียวไม่ได้ เดี๋ยวคันหัก ฮะ เออ เราอยู่ท้ายเรือเราอยู่หัวเรือแล้วตะโกนดังแหละเสียงเราดังอยู่แล้ว ไอ้เนาะ <laughs> อย่าว่าเราดูไม่ได้ดูครับ
พอเปิดกล้องอะไรเงียบเลย
อันนั้นอันนั้นลอยสายอะเอาไว้ลอยปะเรือตก
ตกแล้วแต่จะตกเหยื่อใหญ่
อ๋อปล่อย
เหยื่อเหยื่อยอนเหยื่อเหยื่อปลาหมึกโยน
อ๋อ
นาดิน
หน้าดินเนาะ
ครับ
ครับครับลองดู หลายสไตล์ครับ
ร้อยร้อยสายผมไม่ได้เอาสายลอยมาต้องให้ไอ้นานา
ไอ้สลิงเหรอ อ่า อะไรก็ได้ปล่อยไว้วันนั้นก็ฉวยอยู่นี่แหละปล่อยห่างเรือแค่สามวาเองอ่ะมันกินอ่ะ เข้าต่อยแล้วนั่นน่ะ แม่นจริงขยับหาเหลี่ยมมาเด้อขยับหาเหลี่ยมมาเข้าต่อ <laughs> โอเคเรียบร้อย
ขาด
ถ้าเรียบร้อยก็โอเคแหละไม่ใช่หลุดนะขาด ขยับเหลี่ยมครับขยับหาเหลี่ยมเอา ลงที่เดิมเดี๋ยวติดอีกติดอะไรบ่อยครั้งแล้วตรงนั้นน่ะ เอาแค่หมดนะตัก เจ้าของร้านมาเองครับ แหมน่าจะเอาไอ้ไอ้ไผ่ไผ่เขียวมาด้วย ปั้นตกแม่งเลย
อ๋อ ถ้าถ้าเอาเหยื่อน้ำจืดตกทะเลกินนี่
<laughs> รอตะรอตะกร้อลงนะตะกร้ออวนเนาะ
การตลาดนี่ไม่ต้อง
<laughs> เดี๋ยวไอ้ร้านฟิชชิ่งเรียบร้อยดิ ปลาทะเลกินขนมปังก็เรียบร้อยแหละ เจ้าของร้านเองครับ อยู่ไหนนะไอ้นั่นนะปทุมเนาะ ร้านอยู่ที่ปทุมเนาะ สั่งได้ทุกอย่างครับ นะครับ ทั้งผลิตเหยื่อตกน้ำจืดสำหรับตกน้ำจืดเนาะ
ครับ
อ่าขายด้วยตกด้วยนะครับส่งทุกที่
หน้า หน้าหน้าหน้าเพจลองแรงมีเบอร์ติดต่อ
นี่
แต่ไม่ค่อยได้ลงรูปลงช่วงนี้ไม่ได้ไปไหน ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปไหน
ลงรูปไม่ได้เมียไม่ให้ลงอะดิ <laughs> เพจลองแลครับลองแลนะครับ เข้าไปดูได้นะครับ สั่งเหยื่อ กี่ถุงถึงจะส่ง เยอะประมาณไหน หรือมากน้อยเราส่งหมด ใกล้เคียง
อ่า กรุงเทพและปริมณฑลครับ
อืม
มากน้อยเราก็ส่งเราก็มีเป็นชุดแต่ว่าต้องต้อง
ต้องเข้าไปดูในเพจเนาะอ่ารายละเอียดอยู่ในเพจนะครับ ลองแลครับ
เขียนไปติดต่อเบอร์สอบถาม
เหยื่อตกปลา นะครับ ข้าวก่อนก็โอ้โหเอาไม้ผมเป็นสิบกระสอบเลย ตกไม่ทันอ่ะ แต่มันกินนะ เอาไปตกที่บ่อข้างนอกอ่ะ เดี๋ยวนี้เขาไม่ตกแล้วตรงนั้นอ่ะ ที่ผมเคยไปตกเขาไม่ตกแล้ว โอ้ยข้างหลังเว้ยกินแล้วเว้ย ปลาข้างหลังครับ
ใช่
อยู่ก็อยู่นี่เลยเขาติดซากเลยอ่ะ เนี่ยเราปล่อยไปอีกสองสามวาก็โดนแล้วเนี่ย หรือไปอยากจะติดซากกับเขามั่ง
อ้าวไม่เข้าทับเสือไม่ได้ลูกเสือนะ
<laughs> น่าใช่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  นี่แหละเออ ไม่เป็นไรหรอกมือโปรมา ด้วย เมื่อวานเขาปวดฟันนี่ก็ยังปวดอยู่เนี่ย ยังก็ยังดีกว่าเมื่อวาน ลูกชายปวดฟัน วานตกช่วงเช้าหน่อยนึง พอสายมาไม่ไหวปวดฟัน มันทรมานจริงนะเงี้ยนะไอ้ฟันนี่นะอุ้ยอุ้ยอุ้ย อันนั้นปลาทรายกระโดด มันลงนอกถังป่ะออกนอกถังป่ะ เออขังหน่อยเดี๋ยวลงน้ำ
จับปลาดิ
แหม
อย่าเก่งเกินนะ
ครับเอาเอาเอาปลาแดงมาขังไว้ก่อนเอาไว้ทำเหยื่อโอ้ยโอ้ยโอ้ย ผ้าเขียวต้องรอบผ้าเขียวปิดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว การการเอาผ้าเขียวไหมพ่อมันกระโดด อันนี้มันปิดนี่นี่หนึ่งผ้าเขียว โอ้ยโยโยโย เดี๋ยวเดี๋ยวบอกว่าเอ้ยปลากูตกไว้เยอะๆไปไหนหมดวะ ไอตอนโดดมันไม่เห็นนะ เนาะ มันกระโดดครับถังน้ำเวียนครับไว้เลี้ยงปลาเป็น นี่ มีแววไว้ปลาเหยื่อกระโดด ปลาเหลืองปลาเก๋าอยู่ในถัง เนี่ยเขาล่อตัวแรกเลย ยิ้มเลยแล่เลยไหม ปลาซาบิมี นี่ แล่เลยไหม เอาแบบดิ้นๆในปากอ่ะนุบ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 นะเหมือนเขากินหมึกช็อตนะเนาะ
ไม่กล้า เออถ้าถ้าทำอ่ะกินแต่ถ้าถ้าไอ้หมึกช็อตเลยไม่กล้ากินเท่าไหร่
ล่ะ
เคียว
เฮ้ยเขากินตัวเป็นศอกนู่นอ่ะกินไอ อ่าไต่มดไงไต่มดเขากินอยู่ผมยังหัวเราะผมดูไม่รู้กี่รอบหัวเราะตัวยาวเป็นแขนเลยอ่ะ ไอ้จับกินเนี่ยโอ้ผมไม่กล้ากินเลยผมกลัวมันกัดปาก ไปนั่งหัวเราะเลย เหยื่อหมึกก็มี เลือกเอาเลยครับ เหยื่อที่ใช้เป็นลูกปลาครับ มีอยู่ มีหมึกด้วย อ๋อใช้เหยื่อหมึกเอาเนาะ ปล่อยไปเผื่อเพี้ย เนี่ยคันใหญ่ไม่มีเหรอ ลงอีก ฮะ เออแฟนๆไว้เนี่ยเหยื่อเราก็มีแล้วเนี่ย เดี๋ยวนี้ปลาปลามันฉลาด เราต้องใช้สามทางสามสามทางอะพ่วงเดี๋ยวนี้มันฉลาด ทำไมพอเบ็ดเบ็ดมันอยู่โคนหางอะมันกัดคันไอไอโคนหางอ่ะหากไปมันมันมาอีกแค่เซนเดียวมันก็จะโดนเบ็ดแล้วอ่ะ
จบด็อกเตอร์
เออ อ่า คิดดูดิ เบ็ดอยู่อยู่สับตรงจมูกปลาแล้วมันกัดมาแล้วแหว่งมาเลยยังยังคอปลาไม่เหลือเลยนะ แค่อีกครึ่งข้อนิ้วเองอ่ะมันก็โดนแล้วอ่ะ ฉลาด
โอ้ก็
ปลาผู้ดี
หมดมันก็กินถ้ามันจะกินอ่ะ
ใช่
ลงมาถึงเราเดิน
อันเกี่ยวอย่างนี้มันต้องไอ้ไอ้ไอ้นี่ไงไอ้สร้อยนกเขาไอ้มันชอบไหม ประสากเนี่ย
เรื่องตัว
ไม่เข้า ถ้าเหมือนชุดไอ้ป่าลบมาวนั้นน่ะปล่อยต้องไปทางนู้น ไปทางนู้น อัน อ้าว ตีเอาเหรอ ลองดู บรรยากาศ ข้างหลังครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ เนาะ ติดเครื่องคือปั๊มน้ำครับเวียน ถังน้ำเวียนเลี้ยงปลา ครับครับ อืม ยังไงเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ชมนะครับ เดี๋ยวเอาไปลงช่องแต่คิดพาทัวร์นะครับฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ขังขัง มาขังครับ ปลาทูเล็ก แม้แต่ปลาสากเข้าแบบวันนั้นน้ำมันเลยนะ หาเหยื่อไม่ทันน่ะ แล้ววันไหนปลาใหญ่เข้าเรามันหายากยากเหยื่อ ขังไว้ครับเพื่อ เผื่อจังหวะมันเข้ามันไม่แน่ไม่นอนของในน้ำนะครับ อืม แจ๋วแจ๋วแจ๋ว สวยเว้ย ไอ้เมื่อวานทำไมไม่เจอสักตัววะ เออเอาเอา โยนมา โยนมาเลย โอ้ย ปักไม่เหลือแล้ว ต้องโยน หนูเฟี้ยงมางั้นเรียบร้อยเลยไม่ดิ้นเลย <laughs> มันชักแล้ว <laughs> พอโดนน้ำมันชักเลยอะ แรงเกิน
ให้คันโน้ไปเลยไม่ต้องไม่ต้องมายึกยักยึกยัก ให้คันโน้เลยเหยื่อใหญ่
นี่ไงปลาเล็กมันต่อเปล่านั่นนั่นน่ะ
ให้คันมาเล็กมันตอด
เออตึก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 จะชอบหนวดหมึกอ่ะ
ให้คันโน้ไปเลย
อืม ครับ โอเคนะครับกับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ครับ เดี๋ยวรอ นะครับเดี๋ยวผมก็จะหยุดไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะได้ช่วยกันตกปลา เดี๋ยวรอชมคลิปนะครับผม ฝากติดตามนะครับช่องแต่คิดพาทัวร์ครับเดี๋ยวคลิปไปลงช่องนู้นครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไปเจอกันในช่องแต่คิดพาทัวร์นะครับเฮีย